พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ในพระวินัยปิฎกว่า ผู้ใดได้กรานกฐินอย่างถูกต้องตามพระธรรมวินัย ย่อมได้รับอานิสงส์พิเศษห้าประการ ซึ่งไม่มีในบุญใดอื่นในรอบปี ข้อหนึ่งไปไหนไม่ต้องบอกลา เพราะมีสิทธิ์เดินทางได้สะดวก ข้อสองไม่ต้องถือไตรจีวรครบสามผืนตลอดเวลา ได้ผ่อนปรนชั่วคราว ข้อสามฉันภัตตาหารเป็นหมู่ได้ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสามัคคีในสงฆ์ ข้อสี่ได้จีวรพิเศษตามปรารถนา ถือเป็นผลบุญของการร่วมแรงร่วมใจ และข้อที่ห้าจีวรที่เกิดขึ้นณที่กรานกฐิน จะเป็นของผู้กรานโดยชอบธรรม อานิสงส์ทั้งห้าประการนี้ เป็นผลบุญพิเศษที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ เพื่อเกื้อกูลแก่ผู้ปฏิบัติธรรม และเป็นกำลังใจแก่ผู้มีจิตศรัทธาร่วมถวายผ้ากฐิน แม้เราจะไม่ได้กรานกฐินด้วยตนเอง แต่ทุกการร่วมอนุโมทนาก็เป็นบุญอันยิ่งใหญ่เช่นกัน